สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ คืออันที่จริงเนี่ยผม ไม่ได้มาเล่นเกม ไอเกมนี้ให้ดูนะฮะ คือไม่รู้จะอัดอะไรก็เลย อัดหน้าจอเกมเนี่ยแล้วก็บ่น เรื่อง ไร้สาระ นะฮะ ว่าด้วยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของพ่อพี่ชายแล้วก็เพื่อนพี่ชายนะฮะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถนี่แหละนะฮะ คือประเด็นคือเนี่ยพ่อผมมีรถ2คันนะฮะ คัน อันนี้ผมขออนุญาตบ่นเลยนะ เพื่อระบายความในใจที่ผมรู้สึกว่าผมเครียดมาก ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องตัวเอง แต่ผมรู้สึกว่าผมหงุดหงิดมากเลย หงุดหงิดแทนพ่อไง หงุดหงิดมาก คือพ่อผมมีรถ2คัน ก็จะเป็นคันสีน้ำเงิน มอไซค์นะ เป็นมอไซค์คันสีน้ำเงินกับมอไซค์คันสีแดง นะฮะ คันน้ำเงินเนี่ยก็ยังอยู่นะฮะ คันน้ำเงินเนี่ยยังอยู่ ถามว่าทำไมถึงยังอยู่ เพราะเอาไว้ใช้งานยามฉุกเฉิน เวลาจะไปตลาดไปไหนพาหลานไปโรงเรียน หรือจะพาพ่อไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย เป็นรถที่ไว้ใช้ประจำวันไปแล้วนะ คันเดียวนะ มีคันเดียวนะตอนเนี้ยที่บ้าน ส่วนคันที่2เนี่ย ให้พี่ชายไปใช้ แบบให้ขี่ไปทำงานทำอะไรเงี้ย แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่ชายผมเนี่ยเอาไปไว้บ้านเพื่อนบ้างอะไรบ้าง ให้คนนู้นคนนี้ยืม สุดท้ายแม่งก็ ไม่ได้คืนสักทีนะฮะ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ เอาไปให้เพื่อนคนหนึ่งยืม นะฮะ แล้วเพื่อนคนเนี้ยก็ดันเอาไปให้น้องยืมขี่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้หายไปเลย นะฮะ แล้วคือ พี่ชายผมก็ไปถามเอาคืนว่า เอารถมาคืนพ่อให้หน่อยอะไรเงี้ย แบบถ้าไม่คืน จะแจ้งความนะอะไรเงี้ย สรุปคือ เพื่อนพี่ชายก็บอกตกลงกันว่าเอ้ยจะเอาเงินให้10,000นะเอาไหมพี่ชายผมบอกไม่เอา นะฮะ แล้วไปตกลงลับหลังกันตอนไหนก็ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อรถคันใหม่ให้พี่ผม แต่ทีนี้ผมไม่รู้ผมเพิ่งจะมารู้วันเนี้ยวันที่เขาเอา โครงรถอะไรของเขาไม่รู้มาฝากไว้ที่บ้าน นะฮะ เอาโครงรถมอไซค์มาฝากไว้ที่บ้านแล้วก็แบบ ก็เดี๋ยววันตอนเช้าหรือวันไหนไม่รู้จะมาเอาบอกฝากไว้วันนึงก่อนเดี๋ยวจะมาเอา คือพ่อก็ไม่ชอบไงโวยวาย ไม่ต้องมาไว้เลยเอาไปที่อื่นเลย นะฮะก็เอามาไว้ที่บ้านจนได้เราก็ไม่น่าไว้ใจไม่รู้ไปเอาของใครมาไงเอามาวางไว้ที่บ้านเรา นะฮะ อยู่ๆก็เอาอยู่ๆก็นึกจะเอาของมาฝากก็มาฝากแบบฝากไว้ทำไมก็ไม่รู้นะฮะ อยู่ๆก็นึกจะมาฝากก็มาฝากไว้บ้านเราเฉยเลยงงมากนะฮะ รถ ที่ยืมไปก็ไม่เอามาคืนแล้วก็ไปตกลงกันตอนไหนไม่รู้บอกจะเอาคันใหม่มาให้วะนะ แล้วคือทะเบียนรถของพ่อผมมันก็ยังอยู่ไอ เล่มสมุดรถนะของพ่อผมมันก็ยังอยู่ นะฮะ คือ จะไปแจ้งความดีไหมก็ลังเลอยู่มันก็แล้วแต่พ่อมันไม่ใช่เรื่องของผมมันเป็นเรื่องของพ่อ กับพี่ชายแล้วก็เพื่อนพี่ชาย นะฮะแต่ว่ามันก็เป็นรถที่ผมเคยใช้อะเนาะรถคันสีแดง ก็จำชื่อรุ่นไม่ได้หรอก นะฮะ เนี่ยผมก็มาระบายเนี่ยคือมันรู้สึกหงุดหงิดมากเลยแล้วแบบ รถก็ไม่เอามาคืนดันจะเอา ของมาฝากไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมาเอาทีหลังอีกอย่างเงี้ย คือ รถที่ยืมไปก็ไม่รู้จะเอามาคืนยังจะมีหน้าเอาของมาฝากที่บ้านอีกนะฮะ เนี่ยมันน่าหงุดหงิดตรงนี้มากเลยนะฮะ เป็นคุณผู้ชมรู้สึกไงอะเอารถยืมรถไปอะแล้วไม่เอามาคืน แล้วก็อ้างว่าเอ้ยน้องผมยืม ไปไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ไม่เอามาเลย อย่างนี้คือยังไงอะ มันก็เข้าข่ายยักยอกทรัพย์เลยนะ ยืมแล้วไม่คืนอะไม่คืนเลยนะฮะ แล้วรถคันนี้มาเป็นทรัพย์สินแบบเป็นชื่อเดิมของพ่อผมด้วย เล่มสมุดเล่มรถก็ยังอยู่ นะฮะ อันนี้ผมก็มาระบายให้ฟังแค่นี้นะฮะคือเกมเนี้ยถ้าคุณผู้ชมอยากดูคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะแต่อาจจะเล่นไม่เก่งหรอกนะฮะ วันนี้มาบ่นให้ฟังแค่นี้แล้วเอา มันคือมันหัวร้อนมากเลยมันหงุดหงิดในใจมากเลยทั้งที่ไม่ใช่เรื่องตัวเอง มันเป็นเรื่องของพ่อไงมันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวไง มัน รถก็รถเราอะรถเป็นชื่อพ่อไงแต่ว่าเราเคยขี่เราเคยใช้ไง มันก็เลยรู้สึกหงุดหงิดแทนนะฮะ แล้วยังจะมีหน้าเอาของมาฝากไว้ที่บ้านเราแล้วบอกเดี๋ยวจะเอามาเอาคืนนะ แล้วรถเราอะแล้วรถเราก็ไม่ได้คืนแล้วก็บอกเดี๋ยวจะซื้อรถให้ใหม่ทั้งที่แบบ ไม่ได้ปรึกษาพ่อเลยตอนจะเอาไปก็ไม่บอกพ่อ นะฮะ ตอนจะซื้อรถใหม่ก็ไม่บอกไปตกลงกันตอนไหนก็ไม่รู้ว่าเงี้ย มันก็เลยหงุดหงิดตรงนี้ไง แล้วพี่ชายผมก็ไปทำงานอยู่เนี่ย ไปทำงานที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ก็ไม่กลับมา จะถามจะบอกอะไรก็ไม่ไอ้นี่เลยนะฮะ เจอหน้าทีไรก็จะทะเลาะกันทุกทีก็ไม่อยากคุยด้วยไง ก็เลยเป็นแบบนี้ไง พ่อผมถึงไม่ค่อยอยากให้พี่ชายยืมรถไงพอยืมรถทีไรก็ต้องเอาให้คนนู้นคนนี้ใช้ตลอดเลยนะฮะ แบบ พอมีรถปุ๊บมาให้ยืมรถก็ต้องเอาไปให้คนอื่นยืมต่อไม่รู้เป็นคนแบบ มันจะรักเพื่อนอะไรขนาดนั้นนะแบบเพื่อนขอยืมก็ให้ยืมอย่างเงี้ยไม่รู้จักห่วงรถเลย รถตัวเองก็ไม่ใช่รถก็เป็นชื่อพ่อหมดทั้งสองคันอะ ทั้งคันน้ำเงินทั้งคันแดงอะรถก็เป็นชื่อพ่อหมด นะฮะ ถ้าเป็นรถตัวเองจะไม่บ่นเลยนะ อันนี้เป็นรถชื่อพ่อนะฮะ เราก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมมีเพื่อน และเพื่อนยืมของไปแล้วเพื่อนไม่คืนคุณรู้สึกยังไง นะฮะ แล้วของที่ยืมไปเนี่ย ไม่ใช่ของคุณนะ เป็นของพ่อของแม่คุณ แล้วเพื่อนมาขอยืมไป แล้วเพื่อนไม่ยอมเอามาคืน จะเป็นยังไง คุณรู้สึกไง มันก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ทั้งที่มันไม่ใช่ของตัวเอง แต่มันเป็นของพ่อของแม่เราอะ นะฮะ เท่านี้แหละ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปนะฮะ คือจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากยุ่งหรอก มันเป็นเรื่องของ คนอื่นอะ แต่ผมหงุดหงิดแทนแค่นั้นแหละ ก็เลยมาระบายลงในคลิปนี่แหละนะฮะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเล่นเกม นะฮะ วันนี้บ่นแค่นี้แหละนะฮะ ระบายความเครียดลงไปในคลิปแล้วกัน แบบอยากให้คุณผู้ชมลองคอมเมนต์ แนะนำให้ผมหายเครียดหน่อยนะฮะ <laughs> คือ ไม่รู้สิมันต้องแล้วแต่พ่อนะ ว่าพ่อเขาจะให้ไปแจ้งความหรือจะยังไง เขาก็ พ่อผมก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยไงแบบ คือก็เดินได้แหละ แต่ต้องใช้ walker ช่วยค้ำเดินอ่ะ ก็คือกลัวจะลำบาก เพราะว่าชื่อรถก็เป็นชื่อพ่อไง ถ้าจะให้ไปแจ้งความก็ต้อง ไปกันยากไปกันลำบากอะเนาะ มันก็ไม่ได้ง่ายๆเนาะ มันก็ต้องยุ่งยากวุ่นวาย ไม่มีใครพาไปเนาะ ผมก็ขี่เป็นแต่มอเตอร์ไซค์อะ รถยนต์รถเก๋งก็ไม่มีขี่นะฮะ ไม่มีขับนะฮะ ทีนี้ก็ต้องรอดูเขาตกลงกันเองว่าจะยังไง ว่า จะซื้อรถคันใหม่มาให้ หรือจะหาคันเก่ามาให้ได้หรือยังไงเราก็ไม่รู้นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ แต่ถ้ามันยังค้างคาไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ค่อยว่ากันทีหลังนะฮะ มันแบบนี้แหละนะฮะ แค่นี้แหละ ไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาเล่นเกมแล้วกัน ช่วงนี้กำลังรู้สึกหงุดหงิดเลย ถ้าจะเล่นก็คงเครียดกว่าเดิม เพราะว่าผมตายบ่อยแล้วเกินเล่นเกมนี้ <laughs> ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ